จิ้งจอกเฒ่า 24 พฤศจิกายน 2568 เช็คบิล จิ้งจอกเฒ่า เห็นกระบวนเช็คบิล เอาผิดของก.ล.ต.แล้ว ตอนนี้ทำงานอย่างขยันขันแข็ง ตรวจสอบย้อนหลัง 3-4 ปี สำหรับการซื้อขายของหุ้น ของนักลงทุนรายใหญ่ ของผู้บริหารหลายราย ล่าสุดก.ล.ต.สั่งเพิกถอนการให้ความเห็นชอบในการเป็นที่ปรึกษาทางการเงินของบริษัท พาย แอดไวเซอรี่ จำกัด และผู้ควบคุมการปฏิบัติงาน สัมฤทธิ์ชัย ตั้งหรัฐ เป็นเวลา 10 ปี เนื่องจากบกพร่องในการปฏิบัติงานในการเป็นที่ปรึกษาทางการเงินให้แก่บริษัทมหาชนที่ยื่นคำขออนุญาตเสนอขายหุ้นที่ออกใหม่ต่อประชาชนเป็นครั้งแรก หลังจากนี้คงทยอยออกมาอีก AOT กำไรลดลง AOT เผยงวดปี 68 สิ้นสุด 30 กันยายน 68 กำไรสุทธิ 18,125 ล้านบาท ลดลงจากปีก่อน 5.51% ขณะที่มีจำนวนเที่ยวบินรวม 788,095 เที่ยวบิน เพิ่มขึ้น 7.5 TPCH เร่งทำเงิน TPCH เร่งก่อสร้างโครงการโซลาร์ฟาร์มในสป.ลาว ขนาดกำลังการผลิต 100 เมกะวัตต์ คาดพรีคอนบางส่วนได้ ภายในไตรมาส 4/2568 พร้อมเดินเครื่องเต็มอัตราช่วงต้นปี 2569 ฟากผู้บริหาร กนกทิพย์ จันทร์พลังศรี ระบุ หวังดันกำลังการผลิตไฟฟ้าตามแผน ช่วยสร้างรายได้เพิ่ม หนุนอนาคตเติบโตต่อเนื่อง โปรดติดตามข่าวสารเพิ่มเติมที่ HOONINSIDE.com